เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
นู่นไงยาย
ไหน
ไม่เจอเราบนต้นไม้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
ขอก่อน มา
เป็นไร
เราไม่
พี่ตั๊ก
อะไร เฮ้ย อะไรเนี่ย
ไอ้นี่ใช่ผีฟ้าไหมผีปอบฟ้า
เอาแล้วไง
พี่ตั๊กเร็ว พี่ตั๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตามมา
ถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ย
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 พี่ตั๊ก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เร็ว สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับผมก็วันนี้ผมก็ได้มากับพี่ตั๊กอีกเช่นเคยนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับตักนะครับผม
ครับผมก็พี่ยินดาเนี่ยไม่ได้มานะครับผมเพราะว่าพี่ยินดาเนี่ยอยู่กับน้องมอสอยู่นะ
ใช่ ใช่ตอนนี้ก็น่าจะนั่งเล่นกับน้องมอสอยู่แล้วตอนเนี้ย
ใช่ครับผม
ยังไม่ดึกมากเท่าไหร่ ก็นะ
วันนี้เนี่ยเราจะกลับมาหายายปอมนะครับที่นอน
ใช่
ไม่รู้ว่าตายป่ะนะพี่ตั๊ก
ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ว่า
ใช่ไม่รู้ว่าเสียชีวิตป่ะ
ยังตัวผมจับดูตัวยังอุ่นๆอยู่นะ ก็คือเหมือนว่ายังมีชีพจรอยู่ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่าดูจับดูตัวยังมันยังอุ่นๆแล้วเหมือนว่าร่างกายเขาจะแบบขยับนิดหน่อยนะ
ใช่
แต่อาจจะบาดถึงไม่ตายอาจจะไม่ตายแต่ว่าอาจจะเจ็บหนักผมว่า
อาจจะบาดเจ็บก็ได้
อาจจะเจ็บหนักเลยอะตอนนี้เราก็เลยกลับมาหาคุณยายนะก็คือเราเตรียมยามียาด้วยทุกคนผมเอายา
ใช่ ยาอยู่ในกระเป๋านะครับผมแล้วก็มีน้ำมนต์ด้วยนะ
ใช่ ใช่ผม
แล้วก็
มียาอยู่กระเป๋าแล้วก็มีของกินพวกข้าวนะแต่ว่าไม่เยอะมากผมเตรียมมาไม่เยอะนะใช่
ไม่เยอะมากนะ
ก็ไม่รู้ว่ายายเขาจะกินหรือเปล่าตอนนี้ก็ เริ่มจะมืดแล้วด้วยแต่ว่ายังไม่ดึกมากนะ
ใช่ จริงๆเนี่ยเราจะมา ตั้งแต่เย็นละแต่ว่าฝนเนี่ยดันตกนะทุกคนเนี่ย
ใช่ ฝนมันตกก่อนทุกคนจริงๆเราเตรียมตั้งนานแล้ว
ฝนเนี่ยก็เพิ่งหยุดตกไป
ก็คือตอนเย็นคือเราถ่ายเสร็จแล้วคือแบบเราบอกว่าเราจะกลับ ไปเอาของคือเราก็กลับเลยนะแต่ว่าพอตอนจะมาคือฝนมันตกเรามาไม่ได้จริงๆตอนนี้ก็เลยเลื่อนเวลาไปหน่อย
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ตอนนี้ฝนเนี่ยก็ยังตกปล่อยๆนะทุกคน
ใช่ครับก็ เราเข้าไปดีกว่าไม่รู้ว่าคุณยายจะอยู่หรือเปล่านะ
ก็ ใช่ครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าครับผมก่อนที่ไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมแล้วก็พี่ตั๊กด้วยนะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผมไป ฝนยังตกปล่อยๆเลยนะ
อีกไม่นานเลยก็หมดหน้าฝนแล้วนะ เดี๋ยวก็
จะเข้าหน้าหนาวแล้ว
จะเข้าหน้าหนาว
แต่ว่าตอนนี้ก็อากาศหนาวเหมือนกันนะ
ใช่
ระวังด้วยนะเพราะว่ายายเนี่ย
อยู่บนบ้านแล้วนะ
แค่เจ็บนะครับทุกคน
ใช่
ไม่ได้ถึงกับชีวิตนะ
ตอนกลางวันนี่กลางวันเนี่ยหมดฤทธิ์นะแต่กลางคืนเนี่ยก็อีกแบบเหมือนกันทุกคน
ใช่กลางคืนอาจจะ หายดีก็ได้นะ
แผลงฤทธิ์กลางคืนอาจจะแผลงฤทธิ์ได้นะทุกคนกลางวันกับกลางคืนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะ
อืม
คือมันแบบคนละแบบกันเลยอะ
โห มาสองคนนี้วังเวงมากเลยนะ
อุ๊ยเฮ้ย ตกใจหมด
เจ๊ตัก ใจเย็น อย่าเพิ่งแตกตื่น
ไม่ได้กลับมาแล้ว
เออ
เรียกดูนะ
ยายครับ ใช่ยายไหมครับ
ยายครับ เรายามาให้ครับ ยาย
เฮ้ย
อะไร
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ข้างในนู่นอ่ะ พี่ตัก
อยู่ข้างนอกนะ
ลองไปดูไปเราเข้าไปดูเลยดีกว่า เดี๋ยวเพจมันอะซิมาอันนั้นเนี่ย
ไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่คุณยายป่ะไปเขาดูข้างในป่ะ
เฮ้ย อะไรตกอ่ะ
กิ่งไม้ตก ระวังหัวแล้วมึง ไม้ที่มันเกาะนะ ปะ ทุกคนเราเนี่ยเอายามาด้วยกัน เราจะเอายา ให้คุณยาย แล้วก็ถือโอกาสเนี่ยให้คุณยายให้คุณยายกินน้ำมนต์ไปเลยป่ะ
ใช่อุ๊ย เดี๋ยวแป๊บไปดูก่อนพี่ตั๊ก มันมีเสียงหลายรอบแล้วนะทุกคน
คุณยายเขาหายแล้ว ยายครับ
ใช่ยายไหมครับ
คุณผมมาดีครับ ยาย
ยาย ถ้าใช่ยายก็ออกมานะพวกผมมาดีนะครับผม
มาผมเอายามาให้ครับ เอายาน้ำมาให้กินครับ คุณเบนบาดเจ็บอยู่ครับ ออกมาครับผมไม่ทำอะไรครับ
ใช่พวกผมมาดีนะ เจออะไรไหมพี่ตั๊ก ฮะ
ไม่เจอ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในที่เราเจอ ยายแน่นอนสลบกันเลยดีกว่า
ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวเข้าไปหาคุณยายนะ คุณยายน่าจะนอนอยู่ที่เดียวแล้วเนี่ย
อืม
ไปรู้แล้วฝนตกหนักแล้ว ผมลืมนึกไปเลยว่าฝนตกที่คุณยายจะนอน อย่างนั้นอ่ะ คุณยายที่นั่น
ทั้งสองพื้นเนี่ยนะพี่ตั๊กเพราะว่าบางทีอาจจะมีงู อะไรวะ
ไม่รู้อะ
ตอนนี้นะทุกคนมีเสียง ดังรอบๆตัวเราเลยนะครับผม เหมือนเราไม่ได้อยู่กันแค่สองคนนะ
คุณยายนอนอยู่นี่ได้ที่ขยับเมื่อกี้นี่คือ ตัวอื่นเมื่อกี้ไง
อ้าวเฮ้ย พี่ตั๊ก
เฮ้ย
เสียงอะไรที่นู่นน่ะ
ไม่รู้แล้ว
อีกอย่างยายหาย
ยายอะ ยายหายไปไหนอะ
อ้าว
เฮ้ย
แล้วไม้นี้ตั้งนานยังเนี่ย
นานแล้วนี่นานแล้ว แล้วคุณยายหายไปไหนอะ
ทีแรกเราเจอนอนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อแล้วไงเบ้ ว่าแล้วกลางคืนกับกลางวันไม่เหมือนกัน
คนยายหายไปไหนไม่รู้
กลางวันในแกอาจจะเป็นคนปกตินะ แต่กลางคืนเนี่ย แกน่าจะ มีเรี่ยวมีแรงขึ้นมานะ
เราหาดูบริเวณรอบๆดิ
นะครับ
ยาย ยายอยู่ไหนครับ เอาทุกคนยายหายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวนะ
นั่นไงน้ำผักอ่ะ
มีปลาด้วยพี่ตั๊ก
มีปลาด้วย
น่าเจอไหม
น้ำมาจากไหนวะ
ลองหาดูแถวนี้ดิลองแยกหาดูดิยายไปไหนละ ไอตอนที่เรามากันประมาณ ยังสว่างอะนะที่ยังไม่มืดนะทุกคนเราเนี่ยยังเจอนะครับผม
ใช่
โอ้โหพี่ตั๊ก
หรือว่าอาจจะ ว่าผมน่าจะมีเรี่ยวแรงกลับมาแล้ววะกลางคืนเนี่ย เพราะเหมือนกับว่าเขาเนี่ยได้ทำพิธีกรรมบางอย่างแล้วนะพี่
ใช่ เราอุตส่าห์จะเอาอะไรนะ เอายามาให้นะ
ยากับน้ำมนต์ไม่รู้ว่าคุณยายเขารู้ตัวปะ
เพราะว่าที่เรามาก็ยายเขาเนี่ยยังไม่ อะไรนะยังไม่ตายนะทุกคน
ใช่ ไม่รู้คุณยายเขารู้ตัว
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไง เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ เปิดได้พอดี
เสียงอะไรวะพี่ตั๊ก เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
นู่นไงยาย
ไหน
ไม่เจอเราบนต้นไม้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
ออกก่อนออกก่อน
เจอไหมพี่ตั๊ก
ทำอะไรวะเนี่ย
ระวังตัวด้วย มองแดงมองแดง ได้ยัง
โอ้ โอ้เจ็บมากเลย
น้ำแร่นะนึกว่าตุลูไอ้เหรอ เดี๋ยวพี่ตั๊ก
เห็นแล้วปะ
นู่นไงเจอไหม
ดูเครื่องใหม่
ยายครับ นู่นน่ะมันอยู่นู่นน่ะ
ไหนหายไปยัง
ระวังตัวพี่ตั๊ก
เฮ้ย
ยาย
ครับ
เรามาดีนะ
ยายเรามาดีครับ กลัวว่ะ เฮ้ย รีบๆค่อย
เป็นไง
ๆเราไม่
พี่ตั๊ก
อะไร เฮ้ย อะไรเนี่ย
ไอ้นี่ใช่ผีฟ้าไหมผีปอบฟ้า
เห็นไหมไปดูดิ เอาแล้วไง
พี่ตั๊กเร็ว พี่ตั๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตามมา
ถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไม่เอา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 
เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้เจอช็อตเมื่อกี้ไหม
เฮ้ยใช่ไหม
มันลำ
มันลำเลย
มันลำแล้วก็วิ่งเข้ามาหาเราอะ
เมื่อกี้ผมไม่เห็นเลยว่าเมื่อกี้ไฟฉายผมดับ รู้ว่าเมื่อกี้มันจับกับชากระเป๋า เฮ้ยเฮ้ย นี่มัน
ยาย
นี่จะไม่ได้ยินด้วยใช่ไหม เฮ้ย อุ้ยยาเขาหายดีเลยวะ
เดี๋ยวพี่ตั๊กเข้าไปดู เข้าไปดู ระวังตัวด้วย ระวังตัว ยายครับ พวกผมมาดีนะ เราเอาข้าวมาให้แล้วก็ยามาให้นะครับผม
เจ็บขาเมื่อกี้วิ่ง เจ็บขาเลย มีไฟฉายผมดับเลยนะทุกคน ผมไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนะ นะครับ
เอ้า
ยาย
พี่ตั๊ก ยายหายไปไหนละ
เมื่อกี้มันกระชากกระเป๋ากูเลย วิ่งกลับมาเมื่อกี้
ระวังตัวด้วยนะพี่ตั๊ก
เดี๋ยว
เราเข้าไปดูตรงนู้นดิ นี่มาตรงนี้ ยาย พี่ตั๊ก อยู่นิ่งๆ ดิ
ไหน เชื่อปะ ดูเขากลับเข้าป่า
ระวังตัวด้วยนะ
ดูเข้าป่าแล้วปะ จะเข้าลุยปะ
อย่าเพิ่งไปอะครู
เดี๋ยวก็ลงมา ฮะ เบ
เฮ้ย เฮ้ย พี่ตั๊ก เฮ้ย เฮ้ย เร็ว
เฮ้ย เห็นมั้ง โอ้ เท้าหลุดเลย
เฮ้ย
เป็นไงบ้างพี่
ยาย
เมื่อกี้มันบีบคอ มันบีบคอผมใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
เออ เดี๋ยว
อันตรายไปปะ
ทุกคน เมื่อกี้มันเข้ามาบีบคอผมนะ อยู่ๆ มันก็พุ่งมาด้านหลังเรา
มันมาจากไหนวะ ตอนแรกนึกว่าเข้าป่าไปนะ ไม่เข้าไปแล้ววะ
เฮ้ย
มาดีครับ ฟังเรารู้เรื่องไหมครับ เรามาดีนะครับ เรายามาให้ครับ เอายาข้าวมาให้
เฮ้ย
ก็ช่วยเอามี
ก็ช่วยมีเด็ดเซย
เขาฟังไทยหรือฟัง
โอ้ย เจ็บคอมากเลยพี่ตั๊ก เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยววะ
มันถือไม้อะ
เฮ้ย เหมือนไม่อยากจะยุ่งอะ
เฮ้ย
โยนมาวะไม้เหรอ
เฮ้ยใส่ใคร
เอ้าไปไหนแล้ววะ ยุ่งโยนอะไรมาวะ
เจ็บคอมากเลย เมื่อกี้มันโยนไม้มา เฮ้ยใส่ใครละเขาแน่ ค่อยๆคุยกันนะครับผมใจเย็น กูไงกี่นี่ กันละ
มาแนวนี้คุยไม่รู้เรื่องแล้วเว้ย
ใช่ เราอุตส่าห์หวังดีจะเอายามาให้นะทุกคนแต่ว่า
ก็คือ เรารีบมาที่สุดเลยนะคือเพื่อไม่ให้มันมืดมากเนี่ย คือทุกครั้งเราจะมามันอาจจะมีท้าทายบ้างแต่รอบนี้คือ
ปอบตัวนี้เจ้าเล่ห์มากเลยเราอุตส่าห์หวังดีจะเอายามาให้
ใช่ ทุกครั้งเราอาจจะมาท้าทายแต่รอบนี้คือเรามาแบบ ข้าจะเอายามาให้นะ
ใช่ทุกคน
เมื่อกี้มาให้เห็นเขาบาดเจ็บหนักไง
ผมเห็นนอนหมดสติอยู่ผมคิดว่าตายนะแต่ว่าไม่ตายผมก็เลยกลับไปเอายามาให้เขานะ
ดูแต่ดูเขาทำ
แต่เขาเนี่ยเข้ามาบีบคอผม
ดูทำกับเราดิ ไม่รู้เขาอาจจะไม่รับรู้ถึงความหวังดีแบบหรือว่าเขาอาจจะคุมสติไม่ได้หรือเปล่านะ ไม่ใช่วะ เราจะวางยาตรงนี้ ไปชุบเลยละ
ไหน
มีกระเป๋าเปิดกระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่มีข้าวเอาเปิดกระเป๋าเล็กกระเป๋าเล็ก เอายา ทำมา
ถุงเนี่ยเหรอ
มียาอะไร ที่ไปหาแล้ว
นี่นะทุกคนยาที่พี่ตั๊กมาให้
มีเยอะเลยผมไปซื้อมาเลยนะ หรือว่าเราจะวางตรงนี้ เอาไง รีบไป เดี๋ยวคาใจอยากไปให้กับมือ ฮะ
ไม่เอา
ทำท่าเหมือนคาใจอยู่หรืออยากไปให้กับมือ
อยู่ไหน เฮ้ย
อยากไปดูอีกรอบนึง
เหมือนเขา
แล้วอะไรนะ
เจอไหม
ตัวเจอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนเขาไม่ให้เรามายุ่งนะ
เมื่อกี้หน้าเนี่ยเขาไล่
เขาทำอะไรอ่ะ
เขาไล่นะ คนเบียดเจ็บคอมากเลยนะ
เดี๋ยวเราถอยกันก่อนดีกว่าพี่ตัก <coughs> ปอบตัวนี้มันโหดมากเลยตั้งแต่ สู้กับลุงผีพง หายละ
เหมือนลิ้นมันจะเยอะขึ้นนะเหมือนจะตอนแรกเหมือนจะเจ็บหนักแต่ว่าทำไมมันลิ้นมันยัง
เดี๋ยวเราวางยาไว้นี่แหละเดี๋ยวบอกยายแก
เขาตก
เฮ้ย
ลิ้นเขาเยอะมากเลย
<coughs> สะอื้อเลย
อาการไม่ค่อยดีเลย
เกลือเอากินนะสิ <coughs> ท้องยา ผมบอกว่า
เก็บยาหรือยังครับ
ผมเอายาไว้นี่นะครับ
เราถอยวะ
ไปพี่ทักเดี๋ยวเราถอยกันเลยดีกว่า ผมเจ็บคอมากเลย เราต้องมาแบบช่วงกลางวันอะ
ใช่แต่กลางวันเราก็ไม่ค่อยเจอว่ะ
โอกาส
ถ้านี้เขาไม่บาดเจ็บจริงเราก็น่าจะไม่เจอเขานะ
ใช่ เอาไง
เดี๋ยวกลับดีกว่า
เดี๋ยวเรา
รู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว
ผมเนี่ย มันบีบคอผมแรงมากเลยผมสะบัดออกนะทุกคน
ใช่ ไปเดี๋ยวเรากลับไปดีกว่าก็
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับบ้านเลยดีกว่านะ เพราะว่ายายตัวเนี้ย เราจะคุยยังไงก็ไม่รู้เรื่องนะทุกคนเพราะว่าอาการเขาเนี่ยเหมือนจะโกรธแค้นอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะ
ต้องพยายามหลอกล่อเขาให้เขากินน้ำมนต์ให้ได้เพื่อให้เขาลิ้นเขาเล็กน้อยลงนะแต่ว่าเราก็
แรงเยอะมากเลยนะเมื่อกี้พี่ตั๊ก
ใช่ แต่เรายากหาวิธียากมากเลย
ใช่
ไม่รู้จะทำไงให้แรงเขาน้อยลงนะ
โอ้ตอนนี้ผมจะ กลับไปกินยานะ
ไปเดี๋ยวเรากลับไปดีกว่าเพราะอยู่นานเกินอันตรายว่ะ
ก็โอเคครับพี่ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครที่ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้เราทั้งสองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องมากันช่วงเช้าๆนะพี่ตั๊ก
ครับผม ใช่
เพราะว่าตอนดึกนี้มันรู้สึกว่ามันจะโหดมากเลยมันจะโกรธแค้นอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะ
เดี๋ยวหลังเดี๋ยวเรา ต้องหาของที่มันแบบ ป้องกันตัวได้อะมาด้วย
เออ
ไปเดี๋ยวเรากลับไปดีกว่า
เมื่อกี้เขาทำร้ายผมนะเดี๋ยว
ใช่
ถ้าผมมาอีกเดี๋ยว ผมจะเอามีดอาคมมานะมีดหมอที่ผมเคยฟันลูกผีโพงนะครับผม
ครับผม
ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับไปพี่ทักกลับ